สวัสดีค่ะวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมารีวิวหนังสือกันบ้างนะคะวันนี้อยากจะมาพูดถึงหนังสือเล่มหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าชีวิตดีขึ้นทุกๆด้านด้วยการจัดบ้านแค่ครั้งเดียวนะคะของคุณคอนโดมาริเอะเนาะหนังสือเล่มน,นี้เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินชื่อมานะคะซึ่งเป็นหนังสือขายดีมากๆในบ้านเรานะแล้วก็ขายดีไม่ใช่แค่บ้านเราอย่างเดียวนะคะขายดีเป็นดับหนึ่งในญี่ปุ่นเยอรมนีอังกฤษแล้วก็อเมริกาเลยนะ ทำไมกิ่งถึงสนใจหนังสือเร่มนี้นะคะเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกอะไรอ่ะก็อยากจัดบ้านให้มันเป็นระเบียบนะแต่ว่าจัดทีไรมันก็กลับมาลกทุกทีเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่าคือเป็นคนแบบไม่มีระเบียบมาตั้งมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากจะทําให้มันดีขึ้นนะเราก็อยากอยู่บ้านที่สะอาดและและและเป็นระเบียบเรียบร้อยอะ่ะเขาบอกว่าคือถ้าจัดให้ถูกต้องเนี่ยมันจะไม่กลับมาลกอีกซึ่งกิ่งก็รู้สึกเฮ้ยจริงหรออันนี้ก็คือกิ่งซื้อมาประมาณ น่าจะสักสองสมปีได้แล้วแหละแล้วก็ทำตามที่หนังสือเล่มนี้บอกแล้วเดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ,ะจากบทนำเนี่ยเขาอันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจเนะเขาบอกว่าเมื่อบ้านของคุณเป็นระเบียบก็เท่ากับว่าสิ่งต่างๆและอดีตของคุณถูกจัดให้เป็นระเบียบด้วยคุณจึงมองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการและไม่ต้องการในชีวิตอะไรคือสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำ อืประเด็นนี้น่าสนใจนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอะไรล่ะที่ทําให้บ้านเรารกจริงๆก็ตัวเรานี่แหละทําให้บ้านรกถูกไหมสิ่งที่ทําให้บ้านรกก็คือข้าวของของเรานี่แหละเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเก็บไว้เกือบจะทุกอย่างเลยพอเราเก็บของทุกอย่างเอาไว้เนี่ยมันก็รกเต็มไปหมดนะคะซึ่งซึ่งอันเนี้ยคุณมาเด็กเขาเปรียบเทียบเหมือนกับว่าคือคุณจะสามารถ รู้ว่าคุณจะสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้นว่าเอ้ยอันนี้คือสิ่งที่คุณควรควรจะเก็บเอาไว้อันนี้คือสิ่งที่คุณควรจะทิ้งนะคะซึ่งเดี๋ยวบทหลังๆเนี่ยเขาจะมีเรื่องของวิธีการจัดบ้านเนะว่าว่าเริ่มต้นยังไงบ้างนะคะแต่อันนี้เรามาพูดถึงแนวคิดกันก่อนถ้าเราสามารถที่จะตัดสินใจในเรื่องของแค่เข้าของในบ้านเราเนี่ยมันก็จะทําให้เราเนี่ยสามารถที่จะเห็น ความต้องการในชีวิตของเราได้มากขึ้นนะคะเราจะตัดสินใจได้เก่งขึ้นนะคะ,ะแล้วก็ส่งผลอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการซื้อด้วยนะเมื่อคุณจัดบ้านเสร็จแล้วเนี่ยกิ่งค้นพบว่าคุณจะซื้อของน้อยลงแล้วคุณจะซื้อเฉพาะของที่คุณต้องการจริงๆอะ่ะหรือของที่มันจาเป็นจริงๆดังนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยมันจะส่งผลถึงการตัดสินใจในทุกๆเรื่องของชีวิตเลยนะไม่ใช่แค่เรื่องของการจัดบ้านหรือเก็บสิ่งของเอาไว้ในบ้านอย่างเดียวนะคะ อะต่อมาเขาบอกว่าความสำเร็จ ในทุกๆเรื่องขึ้นอยู่กับวิธีคิดเสีย90%ดังนั้นหากไม่จัดการกับวิธีคิดแล้วแล้วก็ต่อให้โยนสิ่งของทิ้งไปมากแค่ไหนหรือจัดบ้านอย่างชาญฉลาดสักเพียงใดก็จะต้องเจอกับโยโย่เอฟเฟกตอย่างแน่นอนเขาบอกว่าเมื่อจัดบ้านให้เป็นระเบียบแล้วชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงทันทีที่ได้สัมผัสว่าการมีบ้านที่เป็นระเบียบอย่างแท้จริงเป็นเช่นไรคุณจะรู้สึกว่าโลกทั้งใบสว่างสดใสกว่าเดิม คุณจะไม่มีวันย้อนกลับไปสู่ความรกรุงรังอีกนิสัยไร้ระเบียบของคุณเนี่ยจะหายไปด้วยนะแล้วคุณก็จะได้พบกับชีวิตที่คุณปรารถนาอันนี้คือบทนำนะ,ะมาดูบทที่หนึ่งกันนะคะเขาเขาเริ่มต้นด้วยคำถามว่าทำไมพยายามเท่าไร่บ้านมันก็ไม่เป็นระเบียบสักทีอันนี้เนี่ยเขาจะบอกถึงวิธีการาคร่าวๆก่อนนะเมื่อกี้คือวิธีคิดเนาะ ควนี it, so like bbe bbe ar, change, ้มาถึงวิธ cool. ีการบ้างเขาบอกว่าถ้า <abra> ค <artist> ุณจัดบ้านอย่างถูกวิธีเนี่ยบ้านของคุณจะเป็นระเบียบเรียบร้อยไปตลอดกาลไม่ว่าคุณจะเป็นคนขี้เกียจหรือไรระเบียบแค่ไหนอันนี้โดนใจนะเพราะว่ากิ่งเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้มีนิสัยชอบทําความสะอาดบ้านนะไม่ได้เป็นคนที่คือเป็นคนชอบทํางานก็จริงแต่ไม่ได้ชอบทํางานบ้านคือไม่ใช่ทุกคนจะมีนิสัยชอบทํางานบ้านเนาะแต่เขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะมีนิสัยยังไงอ่ะถ้าคุณจัดอย่างถูกวิธีแล้วก็บ้านของคุณมันก็จะเป็นระเบียบตลอดไปนะคะทํำยังไงเขาบอกว่า ถ้าจัดบ้านวันละนิดคุณจะต้องจัดมันไปตลอดการ <c oughs> คือเขาบอกว่าให้คุณเนี่ยจัดแบบรวดเดียวจบหนังสือเล่มเนี้ยเขาแนะนําแบบนั้นนะคะจัดให้มันเห็นผลลัพธ์เลยเพราะว่าเมื่อคุณจัดแบบทีเดียวเนี่ยแล้วคุณเห็นผลลัพธ์ความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ยส่วนหนึ่งจากประสบการณ์ของกิ่งนะก็คือมันจะทําให้เราเนี่ยพอบ้านมันเป็นระเบียบปุ๊บมันจะทําให้เราไม่ไม,ไม่ไม่กล้าทํามันลกอีกอะ่ะ เหมือนถ้าสมมติว่าอะคุณจัดสักโซนหนึ่งที่มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ยนะพอมีมีเทชู่หรืออะไรสักอย่างที่วางไม่เป็นที่เป็นทางไปอยู่บนตรงจุดนั้นนะคุณจะอดไม่ได้ที่จะแบบเก็บมันเอาไปอยู่ในถิ่นที่ที่มันควรอยู่อะเอออย่างเช่น่เทชชู่ก็ต้องใช้แล้วก็ต้องทิ้งใช่ไหมหรือเสื้อผ้าอะไรที่มันอยู่ไม่เป็นที่เป็นทางอะคุณก็จะต้องเอาจัดเก็บเข้าตู้เสื้อผ้าหรือชั้นวางเสื้อผ้าอะไรก็แล้วแต่คือคุณจะทนไม่ได้พอมันเห็นมันสะอาดแล้วคุณจะแบบ ไม่อยากจะทํามันรกอีกอันนี้เขาถึงแนะนําว่าไม่ให้คุณเก็บบันิดกบลหน่อยนะให้คุณจัดทีเดียวเลยให้จบจัดทีเดียวให้จบอาจจะไม่ใช่แบบวันเดียวจบก็ได้นะแต่คุณต้องแบบเผื่อเวลาไว้ว่าห้องคุณเนี่ยอาจจะสักสองวันอะไรอย่างเงี้ยอ่าหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ให้ทําแบบรวดเดียวนะคะเขาบอกว่าคนเราไม่มีทางเปลี่ยนนิสัยได้ถ้าไม่เปลี่ยนวิธีคิดเสียก,ก่อนอ่าเขาบอกว่าหากคุณใช้วิธีที่ถูกต้องและลงมือจัดการกับความรกรุงรังแบบรวดเดียวจบ คุณก็จะมองเห็นผลลัพธ์ทันทีผลที่ตามมาคือคุณจะมีกำลังใจรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านต่อไปอดังนั้นเนี่ยกิ่งก็เลยเชื่อเขาแล้วก็ทำทำแบบที่เขาบอกนะคะมันจะเหนื่อยนิดนึงนะ แต,แต่บอกเลยว่าผลลัพธ์มันดีมากๆคือมันจะไม่กลับมาลกอีกอ่ะซึ่งเราจะไม่ต้องแบบคอยจัดบ้านทุกเดือนทุกปีเหมือนที่ผ่าน,านมาที่เราเคยทามาทางชีวิตะนะคะอะคราวนีมม้มาเริ่มวิธีการกันบ้างเขาบอกว่าการจัดบ้านเนี่ยมีองค์ประกอบที่เรียบง่ายแค่2ออย่างนะคะได้แก่หนึ่งะะการตัดสินใจว่าจะทิ้งหรือไม่กับ2ตัดสินใจว่าจะเก็บไว้ที่ไหนม,มีแค่2ออย่างคือคุณะจะทิ้งไหมไอ้สิ่งของ หรือถ้าคุณไม่ตัดสินใจว่าไม่ทิ้งฉันจะเก็บเนี่ยคุณก็ต้องตัดสินใจว่าจะเก็บไว้ตรงไหนแล้วก็จะต้องหาที่ทางให้กับมันนะคะของแต่ละชิ้นเนี่ยเขาจะมีที่อยู่เป็นของตัวเองนะคะเขาจะไม่มาเรียราดมาอยู่ผิดที่ผิดทางนะเขาบอกว่าห้องเนี่ยไม่ได้รกเองนะแต่คุณเป็นคนอาศัยคุณซึ่งเป็นคนอาศัยตั้งหากที่เป็นคนทําเขาบอกว่าห้องที่รกก็คือสมองที่รกนะคะความรกรุงรังที่อยู่ตรงหน้าช่วยเบี่ยงเบนความคิดของเราไปจากต้นตอความกังวล อันนี้น่าสนใจเขาบอกว่าการทําให้ห้องรกเป็นสัญชาตยานของมนุษย์เราในการหันเหความสนใจออกจากปัญหานั่นเองคือจริงๆแล้วเนี่ยกิ่งรู้สึกว่ามันมันมันส่งผลซึ่งกันและกันนะภายนอกเนี่ยหมายถึงห้องที่รกเนี่ยก็ส่งผลถึงภายในก็คือก็คือความคิดการจดระเบียบความคิดของคุณเนี่ยมันก็จะแย่ลงเวลาคุณกลับมาเจอห้องที่มันไม่เป็นระเบียบในขณะเดียวกันสมองที่รกมันก็จะทําให้คุณ ไม่โฟกัสในการที่จะแบบทําให้ห้องของคุณเนี่ยมันเป็นระเบียบด้วยเช่นเดียวกันคือทุกอย่างอะ่ะเหมือนภายในก็ส่งผลต่อภายนอก สิ่งแวดล้อมภายนอกห้องของเราก็ส่งผลต่อความคิดภายในเช่นกันเขาบอกว่าเมื่อห้องสะอาดปราศจากความรกรุงรังแล้วคุณก็จะสามารถสำรวจสิ่งที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของตัวเองได้คุณจะมองเห็นปัญหาที่ตัวเองเอาแต่หลบเลี่ยงมาโดยตลอดและถูกบีบให้ต้องจัดการกับมันอันนี้เนี่ยจริงเลยนะพอบ้านของคุณมันเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณจะโฟกัสสิ่งที่อยู่ในหัวคุณได้มากขึ้นคุณจะรู้ว่าเฮ้ยไอสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยต้องแก้แล้วนะ มันเป็นสิ่งที่แบบเอ้ยควรทำตั้งนานแล้วนะควรเอามาถกปัญหากันตั้งนานแล้วนะแต่เราไม่ได้ทํามันลราอาจจะหลบเลี่ยงมันอยู่นะคะแต่เมื่อทุกอย่างมันดูเคลียร์ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยในภายนอกแล้วเนี่ยภายในมันก็ถูกบีบให้คุณจะต้องเอามาเคลียร์ได้แล้วเึกือไหมเขาบอกว่าการจัดบ้านเป็นเพียงแค่เครื่องมือนะคะไม่ใช่เป้าหมาย เพราะเป้าหมายที่แท้จริงคือการสร้างรูปแบบการใช้ชีวิตที่คุณต้องการมากที่สุดหลังจากบ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วคุณคุณจะค่อยๆเคลื่อนเข้าสู่ความสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตมากขึ้นจะเริ่มต้นจากสิ่งภายนอกก็คือเริ่มต้นจากการจัดบ้านนี่แหละด้วยความที่มันยาวมากๆเลยก็เดี๋ยวอีพีนี้จะเน้นเรื่องของวิธีคิดประมาณนี้ไปก่อนเนาะ EP ที่2เนี่ยกิ่งจะพูดถึงเรื่องของวิธีการหรือ how to และว่าเราจะมาเริ่มต้น1 2 3 4ยังไงบ้างนะคะระหว่างนี้ถ้าใครไม่อยากรอนะอาจจะไปซื้อหนังสือเล่มนี้อ่านเลยก็ได้นะคะเพราะว่ากิ่งคิดว่าหนังสือเล่มนี้ดังมากๆคิดว่าทุกร้านหนังสือน่าจะมีขายหมดอะแต่ถ้าใครที่อาจจะยังไม่มีเวลานะก็อาจจะกด กด subscribe กดไลค์กดติดตามไว้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยกิ่งๆิ่จะมาลงลึกถึงวิธีการเนาะของการจัดบ้านนะคะระหว่างนี้อ่ะเริ่มต้นกล่นไว้หน่อยละกันเขาบอกว่าให้เริ่มต้นด้วยการทิ้งเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะเตรียมพร้อมนะคะก็คือถุงดำค่ะต้องเตรียมเตรียมให้เยอะเลยกิ่งบอกเลยว่าวันแรกที่กิ่งเริ่มทำตามหนังสือเล่มนี้ยโอ้โหกิ่งทิ้งของไปเยอะมากไม่น่าเชื่อว่า ชีวิตนี่สะสมของไม่จําเป็นมาเยอะขนาดนี้ได้อย่างไรแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะทิ้งเราจะใช้วิธีดูได้ไงว่าเอ้เราจะทิ้งของสิ่งไหนหรือเราจะไม่ทิ้งของสิ่งไหนโอเคไหมคะอ่ะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่สําคัญมากๆเลยนะเขาบอกว่าอะไรที่กระตุ้นให้คุณนึกอยากจัดบ้านตั้งแต่แรกคุณหวังจะได้ผลลัพธ์อะไรจากมันเขาบอกก่อนจะเริ่มทิ้งข้าของต่างๆเนี่ยให้ลองจินตนาการถึงรูปแบบการใช้ชีวิตที่คุณปรารถนา เขาบอกหักข้ามขั้นตอนนี้ไปแล้วนอกจากกระบวนการในภาพรวมจะล่าช้าก็ยังมีแนวโน้มสูงมากที่บ้านของคุณจะกลับมาลกเหมือนเดิมนะคุณอาจจะต้องไปเสิร์ชไปหารูปมาว่าห้องแบบไหนคือห้องในฝันของคุณอันนี้คือ สิ่งที่มาริเอะเขาทำกับน,นักเรียนของเขานะดังนั้นเดี๋ยวอีพีหน้าเราจะมาเรียนรู้กันว่าเฮ้ยอะไรควรทิ้งอะไรไม่ควรทิ้งเราจะตัดสินใจยังไงเราก็เป็นพวกตัดสินใจไม่ได้ด้วยสิทิ้งของไม่ค่อยลงนะคะเลยเก็บทุกอย่างไว้หมดเลยมันก็เลยลกเต็มไปหมดเลย so rain. นะคะถ้าคุณเป็นแบบกิ่งเนี่ยก็หนังสือเล่มนี้น่าจะช่วยคุณได้นะนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาพบกับวิธีการจัดบ้านของมาริเอะในอีพีถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ